มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับไอ้แคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเดินหน้าจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแอปเป๋าตังจะเริ่ม สิบหก มิถุนายนนี้นะครับ การเดินหน้าโครงการสลาก แปดสิบ บาทต่อเนื่องให้ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีจุดจำหน่าย หนึ่งพัน จุดครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ร่วมกับธนาคารกรุงไทยก็ได้มีการพัฒนาช่องทางการจำหน่ายสลากดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินแล้วก็แอปเป๋าตังเริ่มงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีสลากจำนวนไม่น้อยกว่า ห้า ล้านฉบับนะครับการจำหน่ายสลากผ่านแอปเป๋าตังครับจะทำให้ผู้ซื้อสามารถซื้อสลากได้ในราคา แปดสิบ บาทและมีสลากให้เลือกซื้อเลขได้มากยิ่งขึ้นครับมีช่องทางที่สะดวกและก็เชื่อถือได้เนื่องจากเป็นแอปพลิเคชันของภาครัฐที่มีความปลอดภัยสำหรับสลากที่ซื้อก็จะมีการบันทึกข้อมูลไว้แสดงสิทธิในตัวสลากไม่ต้องกังวลหากสลากหายหรือการเรียกร้องสิทธิในตัวสลากอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันตามวิถีดิจิทัลยุคใหม่ลดความเสี่ยงในการสัมผัสจับเงินสดและก็ตัวสลากตามวิถีใหม่ด้วยครับในส่วนของผู้ขายก็จะได้ประโยชน์จากการนำสลากมาขายบนแอปพลิเคชันเป๋าตังทำให้มีช่องทางในการขายเพิ่มมากยิ่งขึ้นลดค่าใช้จ่ายในการขายซึ่งจากเดิมที่อาจจะขายบนแผงหรือว่าเดินเร่ขายก็มาขายบนแอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์มใหม่ซึ่งไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆและก็ยังเป็นการเพิ่มโอกาสในการขายเนื่องจากอัตราในการเห็นเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็จะมีโอกาสถูกเลือกซื้อมากขึ้นกว่าการวางขายแค่แผงของตัวเองและประกอบกับมีเวลาในการขายมากขึ้นก็ขายตั้งแต่ หกโมงไปจนถึง ห้าทุ่มของทุกวันนะครับจนถึงก่อนเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันออกสลากรางวัลนอกจากนี้ยังเป็นการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคตามวิถีชีวิตคนรุ่นใหม่ที่นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ